สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ Villa Zolitude นะคะ อ่า เราก็มาพักห้อง duplex นะคะ วิลล่า duplex เนาะ ที่นี่ก็จะเป็นสองชั้นนะคะ เนี่ย เปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นเก้าอี้นั่งชิลๆเนาะ สบายๆ อ่า แล้วก็วิวแบบว่าดีมากเลยนะคะ มองไกลๆไปนู่นเลยก็จะเห็นทะเลเนาะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย วิวดีมาก อารมณ์เหมือนเขาใหญ่เลย อือแล้วก็อากาศเย็นๆสบายดีเนาะ เดี๋ยวเราไปดูโซนห้องนอนกันค่ะ อ่า บรรยากาศดีมาก ตกแต่งสวยมากเลย อ่า เข้ามาปุ๊บนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเตียงนอน เตียงใหญ่เลยอ๋อแล้วก็ด้านข้างนี้นะคะ มีลิงค่ะ มาแอบทำอะไรอยู่ไม่รู้ตรงนี้ แล้วก็มีนี่เก้าอี้หวายนั่งชิลๆเนาะอ่ามองตรงไปตรงนู้นเลย คือแบบนอนตื่นมาลืมตาปุ๊บ เห็นภูเขาเห็นทะเลเลยแบบบรรยากาศดีมากค่ะ วิวดีมากเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นเก้าอี้ที่นั่งสองตัวเนาะ แล้วก็มินิบาร์ตู้เย็นเหมือนโรงแรมอื่นปกติเนาะ อ่า เดินขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นโอ๊ยอ่างอาบน้ำชอบอะแบบ เป็นแบบเปิดเผยอะเออแบบชิลแล้วมันแบบไม่มีใครเห็นเราอะเนี่ย น่ารักเนาะเนี่ยดูดิ ชอบมันเป็นแบบไม้ๆอะอ่า แล้วตรงนี้ก็เป็นนี่กระจกบานใหญ่มาก แล้วก็ซิงค์ล้างหน้าโนใหญ่จังเลย ฝั่งนี้นะคะ ห้องน้ำจะแบ่งเป็นสองห้องเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ นี่แล้วก็มีฝักบัวสองอันเนาะ แล้วก็ห้อง ห้องอีกห้องหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นห้องโถสุขภัณฑ์นะคะ เข้ามานี่แยกกันดีนะคะ แยกกันเป็นสองห้องเนาะ เพราะว่าปกติแล้วเวลาเข้าห้องน้ำเงี้ย ลูกเราก็อาบน้ำ ลูกเราก็จะอึอะไรอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูกันชั้นล่างนะคะ อ่า นี่ส่วนตรงนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานเนาะดูแบบใส่ใจทุกรายละเอียดเลยเนาะชอบ ตกแต่งสวยมาก เป็นคนชอบอะไรที่เป็นแบบว่า ไม้ไม้อะไรอย่างเงี้ยดูเป็นแบบธรรมชาติเนอะดูดิ นี่ อ่าเดินลงมาอากาศดีนะคะบรรยากาศ เย็นๆมาเที่ยวยังไงให้เหมือนมาเที่ยวเขาใหญ่มาเที่ยวภูเก็ตยังไงให้เหมือนมาเที่ยวเขาใหญ่เหมือนเชียงใหม่อากาศดีเนาะแล้วก็เนี่ยเป็น สระส่วนตัวเนาะเนี่ย ขนาดกำลังดีเนาะสองลิงว่ายน้ำได้สบายเลยค่ะนี่ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นห้องแบบ โล่งๆเนาะสบายดีแล้วก็เนี่ย เราก็นั่งชิลๆเนาะใส่บิกินี่อ่าอาบแดดเนาะตรงนี้ ชิลๆสวยที่สุดในบ้านอ่ะ ไป ข้างล่างนะคะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นเนาะ ห้องนั่งเล่นข้างล่างนะคะก็จะ ไม่มีแอร์นะเพราะว่าที่นี่อากาศก็เย็นอยู่แล้วก็จะเป็นแบบว่าพัดลมแต่ว่าใช้รีโมทนะคะก็จะไฮเทคด้วยอ่าอุ้ยเพิ่งเห็น ช้างดาว ชอบมากเลย สมัยเด็กๆนะใส่แล้วแบบว่ามันชอบหลุดออกมาแล้วก็ต้องแบบเอาไม้เอาไม้แหลมๆอะทิ่มแล้วก็ยัดเข้าไปแล้วก็ใส่ใหม่เออ อ่ะ นี่ข้างล่างมีทีวีด้วยนะจ๊ะ แล้วก็แบ่งเป็นสองห้องเหมือนด้านบนเลยฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องส้วมเนาะอ่ะ เดินมาเลยตามมาค่ะนี่ อ๋อห้องนี้ก็เป็นโถสุขภัณฑ์อยู่ตรงนี้เนาะอ่าแบ่งแยกกันชัดเจน ด้านหลังเลย ก็จะแบบว่า อาบน้ำ เป็นการอาบน้ำแบบเปิดเผยแล้วแบบธรรมชาติมากชอบเนอะแบบว่า เนี่ย เออมีลิงมาเรียกด้วย อากาศดีมากเลยนะคะ อ่ามันน่าจะแบบเออโอเคเปิดน้ำเย็นน้ำร้อนได้เนอะตรงนี้อาบน้ำเย็นคงจะไม่ได้เพราะว่า มันแบบอากาศเย็นนี่แล้วก็มี ล้างหน้า แล้วก็มีกระจกตรงนี้เนาะเราเดินจากทางทางนู้นเนาะทะลุมาด้านนี้ได้เลยอ่า เนี่ย ห้องนี้แบบ สองชั้นนี่ประมาณร้อยร้อยกว่า ตารางเมตรเนาะเออห้องใหญ่มากๆเลยค่ะแล้วก็ อากาศดีบรรยากาศดีพนักงานต้อนรับ น่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะเออให้ข้อมูลดีมากแล้วก็ที่สำคัญ late check out ได้ด้วยค่ะ <laughs> แล้วก็อาหารเช้าที่นี่นะคะก็ เขาจะมาเสิร์ฟที่ห้องเนาะแล้วก็จะให้เลือกอะค่ะแบบเหมือนเป็น à la carte เนาะแบบว่าเราจะเอาอะไรอะไรอะไรแล้วเราก็ติ๊ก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 เขาก็จะขึ้นมาส่งเนาะแล้วก็เด็กนะคะถ้า นอนกับเราใช่ไหมในห้องถ้าไม่ใช้เตียงเสริมก็ไม่ต้องเสียเงินนะคะถ้าจะเอาเตียงเสริมก็ คนละสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมอาหารเช้าแต่อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะพาเด็กๆมาเล่นน้ำกันก่อนเนาะอ่ะทุกคนให้ทุกคนดูบรรยากาศก่อนบรรยากาศดีมาก ต้นไม้แบบใหญ่มากอะแบบปลูกมานานมากอะไม่ต้องไปเขาใหญ่แล้ว มาภูเก็ต รวบเดียว อ่า เปลี่ยนเสื้อผ้ากันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมลุยค่ะ โอ้ยน้ำเย็นเฉียบเลย นี่มันภูเก็ตหรือว่าที่เขาใหญ่เนี่ย
เขาใหญ่
<laughs> โอ้ยน้ำเย็นมาก ดูสิบรรยากาศดีมากนะคะ เขียวชอุ่ม ร่มรื่นมาก แบบว่า private ส่วนตัวสุดๆค่ะ แบบว่า หลีกหนีจากความวุ่นวายเนอะ แล้วก็มาพักผ่อนชาร์จแบตนะคะ โรงแรมนี้ทุกห้องเลยนะคะ ก็จะเป็นพูลวิลล่านะคะ เป็นสระส่วนตัวทุกห้องเลยเนาะอ๋อแล้วก็ส่วนกลางเขาก็มีสระว่ายน้ำให้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ แต่คิดว่าคนที่มาพักที่เนี่ยก็คงไม่ไปว่ายของส่วนกลางหรอกเนาะ ก็คงจะแบบว่าว่ายสระที่ห้องตัวเองเนาะ เพราะว่ามันสะดวกสบายเนาะ เหมือนแบบว่ายน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นไปเปลี่ยนผ้าได้เลย ไม่ต้องแบบเหมือนมาที่เนี่ยก็คือจะต้องนั่งเหมือนรถของโรงแรมใช่ไหม มันจะเป็นสองแถวอะค่ะ ขึ้นมาส่งที่ห้องตามวิลล่าของแต่ละคนเนาะ ก็มันก็ไม่ค่อยเหมือนแบบว่าสะดวกสักเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าไปว่ายส่วนกลางเนาะอ๋อที่นี่นะคะก็จะเหมือนแบบว่า พื้นที่เขาเหมือนเข้ามาในโซนแบบภูเขาล้อมรอบเลย แล้วก็เหมือนอยู่บนภูเขาอะเออขับขับเข้ามาแบบว่าก็เข้าตามซอยอะไรอย่างเงี้ยมาก็ลึกลับนิดหน่อยนะคะ แต่ก็มันก็ดู private ส่วนตัวเนอะบรรยากาศดีมากค่ะ <laughs> ชอบไหมครับ
แม่ว่ายน้ำผ่านกลางเร็ว
ได้เลย ก็ใครจะมาเที่ยวภูเก็ตนะคะ ก็เผื่อเป็นทางเลือกเป็น choice เนาะสำหรับคนแบบว่าชอบแนวนี้อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็มีรีวิวโรงแรมหลาย ๆ ที่เนาะก็ลองกดเปิดดูนะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อนคนเก่ง
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย กันกันบ๊ายบายก่อนบ๊ายบา
ครับพ่อครับ
ย one two three.